สวัสดีปีใหม่ สองศูนย์หนึ่งห้า นะคะล่ำลาปีเก่ากันไปแล้ว แล้วก็เปิดรับปีใหม่พร้อมกับอายุที่เพิ่มมากขึ้นกันอีกหนึ่งปีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เพิ่มมากขึ้นนั้นไม่ได้มีเฉพาะอายุอย่างเดียวนะคะ ยังรวมไปถึงภาระกิจกรรมแล้วก็ความรับผิดชอบต่างๆในชีวิตของเราด้วยนะคะทำให้ดูเหมือนว่าเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในแต่ละวันเนี่ยแทบจะไม่พอใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาเช้านะคะ แทนที่เราจะได้มีเวลาดูแลตัวเองอย่างเต็มที่เนาะ ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าแทบจะไม่พอแล้วเลยนะคะ ในวันนี้เนี่ยพิมจึงนำ skin care ที่เรียกว่าครบวงจรทีเดียวนะคะมาเป็นชุด สาม ชิ้นนะคะ เพื่อให้คุณใช้แบบรวดเร็ว เสร็จปุ๊บออกจากบ้านได้ปั๊บเลยนะคะ โดยเขาเคลมไว้ว่าเมื่อคุณใช้ต่อเนื่องนะคะ เป็นเวลา สอง สัปดาห์เนี่ยจะทำให้ผิวของคุณเนี่ยดูเนียนเด้งแล้วก็เต่งตึงนะคะ ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องไปฉีดฟิลเลอร์นะคะ แล้วเมื่อใช้ต่อเนื่องกันอย่างเป็นประจำ สี่ สัปดาห์นะคะ จะช่วยลดเลือนจุดด่างดำแล้วก็ปรับสีผิวของคุณให้ดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวครบวงจร สาม ขั้นตอนที่จะช่วยประหยัดเวลาในช่วงเช้าของคุณก็คือผลิตภัณฑ์จากโอเลนี่เองค่ะสำหรับในลายนี้นะคะ สาม ชิ้นนี้มาจากลายที่ชื่อว่า Olay Regenerist Micro-Sculpting ค่ะ โดยที่ตัวแรกเนี่ยคือเซรั่มนะคะ ตัวที่สองเป็นครีม และตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น ยู วี ครีมค่ะ เรามาดูรายละเอียดของแต่ละตัวกันก่อนนะคะสำหรับตัวแรกนะคะคือตัวเซรั่มนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเซรั่มสูตรเข้มข้นนะคะ ที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอย แล้วก็ยกกระชับผิวของคุณนะคะ โดยที่ลักษณะเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อ fluid ที่บางเบานะคะ หลังจากพิมพ์ลงแล้วบางเบาจริงๆนะคะ เมื่อลงไปแล้วเนี่ยนะคะจะซึมลงไปในผิวของคุณเนี่ยได้อย่างง่ายดายมากๆ แล้วก็ผิวจะรู้สึกลื่นทันทีเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความเข้มข้นสูงที่สุดในบรรดาผลิตภัณฑ์ทุกๆตัวของใน Line Olay Regenerist ทั้งหมดนะคะ ออกแบบมาเพื่อจะลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยกกระชับผิวของคุณโดยเฉพาะเลยค่ะ เขาบอกว่าหลังจากที่ใช้เพียงครั้งแรกเนี่ยนะคะ คุณจะรู้สึกได้เลยว่าผิวของคุณเนี่ยดูนุ่มแล้วก็ยกกระชับมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่สองนะคะ คือตัวครีมนะคะ หรือตัวมอยส์เจอไรเซอร์นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยกกระชับผิวเช่นกันนะคะ คือเรียกว่าออกแบบมาเพื่อให้ใช้คู่กันแล้วได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ โดยที่ตัวนี้เนี่ยมีเนื้อครีมลักษณะที่ลื่นนะคะ แล้วก็จะซึมซาบลงสู่ผิวของคุณได้อย่างล้ำลึกนะคะ ในครั้งแรกที่คุณใช้เนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวของคุณเนี่ยชุ่มชื่นแล้วก็นุ่มเด้งมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำเนี่ยนะคะ จะทำให้รู้สึกว่าผิวเนี่ยเต่งตึงเปล่งปลั่งรูขุมขนดูกระชับขึ้นนะคะ แล้วก็ริ้วรอยต่างๆเนี่ยแลดูเลือนลงจนคุณสังเกตได้ค่ะสำหรับขั้นตอนการบำรุงอย่างล้ำลึกด้วยเซรั่มผ่านไปแล้ว การเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวด้วยมอยส์เจอไรเซอร์ผ่านไปแล้วนะคะ แน่นอนขั้นตอนที่ สาม ในช่วงเช้าที่คุณขาดไม่ได้ก็คือการปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ Olay Regenerist Micro-Sculpting ยู วี Cream ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ สามสิบ นะคะ ที่จะสามารถปกป้องผิวของคุณได้จากรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี โดยที่กันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะเขาบอกเป็นกันแดดที่มีประสิทธิภาพสูงโดยออกแบบมาเพื่อให้ผิวของคุณเนี่ยยังคงความอ่อนเยาว์แล้วก็ไร้ริ้วรอยนะคะโดยที่ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมที่สำคัญนะคะจากวิตามินซีและวิตามินอ ีเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการต่อต้านและปกป้องผิวของคุณเนี่ยจากอนุมูลอิสระนะคะแล้วนอกจากนั้นยังมีส่วนผสมที่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อช่วยในการลดเลือนริ้วรอยด้วยนะคะสำหรับเนื้อของผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะเป็นลักษณะที่มีความบางเบานะคะไม่มันแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะค่ะสำหรับส่วนผสมสำคัญสามชนิดที่มีอยู่ในผลิตภัณฑ์ลายนี้เนี่ยนะคะตัวแรกก็คืออะมิโนเปปไทด์นะคะจะเป็นตัวเข้าไปช่วยกระตุ้นการสร้างอิลาสตินในชั้นผิวนะคะทำให้ผิวเนี่ยมีความแข็งแรงดูแน่นกระชับนะคะลดปัญหาเรื่องผิวหย่อนคล้อยและใบหน้าไม่ได้รูปนะคะสำหรับตัวที่สองคือ hyaluronic acid ตัวนี้เนี่ยจะมีหน้าที่สองอย่างที่สำคัญด้วยกันนะคะอย่างแรกคือช่วยผิวหนังเนี่ยสามารถเก็บกักความชุ่มชื่นได้มากกว่าปกตินะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผิวของคุณเนี่ยจะดูฟูนุ่มเด้งแล้วก็เต่งตึงมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคุณสมบัติที่สองก็คือจะไปช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ไฟโบรบลาสต์เพื่อช่วยซ่อมแซมแล้วก็สร้างคอลลาเจนนะคะอิลาสตินทำให้ผิวคุณเนี่ยดูเต่งตึงลดเลือนริ้วรอยลงค่ะสำหรับส่วนผสมสุดท้ายนะคะคือสารสกัดจากมะกอกนะคะตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษตรงที่จะไปช่วยนำพาสารอาหารนะคะให้ซึมสู่ผิวได้ล้ำลึกมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วเพิ่มการสร้างสารต้านอนุมูลอิสระของเซลล์ผิวตามธรรมชาติแล้วยังเพิ่มเมตาบอลิซึมให้กับเซลล์ผิวเราอีกด้วยค่ะสำหรับผลลัพธ์ของการใช้ผลิตภัณฑ์ในแต่ละตัวที่ทางแบรนด์เคลมมามีดังต่อไปนี้ค่ะสำหรับตัวแรกนะคะคือตัวเซรั่มนะคะตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่ใช้แล้วนะคะจะทำให้รู้สึกว่าผิวเนี่ยดูเนียนละเอียดมากยิ่งขึ้นริ้วรอยแลดูลดเลือนลงนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูชุ่มชื่นเต่งตึงมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับตัวที่สองนะคะคือตัวครีมหรือตัวมอยเจอไรเซอร์นะคะตัวนี้จะมาในรูปแบบกระปุกนะคะโดยที่ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเมื่อใช้ในวันแรกนะคะคุณจะรู้สึกได้เลยค่ะว่ารูขุมขนของคุณเนี่ยแลดูกระชับมากยิ่งขึ้นผิวดูเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะแต่เมื่อใช้ไปสองสัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะผิวคุณจะดูรู้สึกว่ากระชับจนรู้สึกได้และเมื่อใช้ไปครบหนึ่งเดือนนะคะหรือประมาณสี่สัปดาห์เนี่ยจะทำให้รู้สึกว่าริ้วรอยแห่งวัยแลดูลดเลือนลงค่ะสำหรับตัวที่สามนะคะคือตัว ยู วี ครีมนี่เองนะคะที่มีส่วนผสมของ เอส พี เอฟ สามสิบนะคะตัวนี้เนี่ยแม้จะเป็นคุณสมบัติหลักเพื่อช่วยกันแดดนะคะแต่ก็มีความสามารถในการช่วยลดเลือนริ้วรอยเช่นกันนะคะแล้วยังช่วยต่อต้านผิวของคุณนะคะจากอนุมูลอิสระนะคะแล้วยังช่วยปกป้องผิวคุณจากการทำลายของแสงแดดอีกด้วยค่ะสำหรับในกรณีของพิมพ์เนี่ยต้องถือว่าโชคดีมากๆนะคะเพราะดูแลผิวของตัวเองอย่างเต็มที่ต่อเนื่องมาโดยตลอดทำให้ยังไม่มีริ้วรอยร่องลึกต่างๆที่ชัดเจนนะคะแต่อย่างไรก็ตามการที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์สามตัวนี้ร่วมกันอย่างต่อเนื่องเนี่ยนะคะทำให้ผิวของพิมพ์เห็นความแตกต่างเหมือนกันนะเมื่อใช้ปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกได้เลยค่ะว่ารูขุมขนแลดูเล็กลงแล้วมันก็แต่งหน้าง่ายมากยิ่งขึ้นเพราะผิวหน้าเนี่ยมันดูเรียบเนียนนะคะแล้วก็หลังจากที่ใช้ผ่านไปแล้วสามสัปดาห์นะคะโดยที่พิมคิดว่าแต่ละท่านอาจจะตอบสนองต่างกันบางท่านอาจจะหนึ่งสัปดาห์บ้างสี่สัปดาห์ห้าสัปดาห์นะคะแล้วแต่สภาพผิวแต่ละท่านสำหรับของพิมพ์เนี่ยเมื่อผ่านไปที่สามสัปดาห์ปุ๊บเนี่ยนะรู้สึกได้เลยว่าผิวตรงช่วงเนี้ยค่ะมันกระชับมากยิ่งขึ้นรู้สึกเหมือนหน้ามัน วีมากยิ่งขึ้น มันยกขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ผลลัพธ์ของใครของมันนะสำหรับช่วงหลังจากนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ถึงวิธีการใช้ step การลงวิธีการนวด ซึ่งบอกเลยว่าไม่มี step เลยมันง่ายมาก มันเข้าใจง่าย ไม่ต้องมีอะไรมากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าเนื้อเป็นยังไงพอลงไปแล้วรู้สึกยังไงนะคะ finishing เป็นยังไงบ้าง แต่สำหรับหนึ่งสิ่งนะคะ ที่พิมไม่สามารถให้คุณได้ในวิดีโอนี้ก็คือกลิ่น พิมอยากจะให้คุณมีโอกาสได้ไปลอง พิสูจน์กลิ่นของเขานะคะ ที่จุดขายดูเพราะกลิ่นของเขาหอมสดชื่นจริงๆนะคะ อยากจะให้ได้ลองกันนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่สำคัญมากคือราคาและจุดขายนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวที่เป็นเซรั่มนี้นะคะ มีขนาดบรรจุ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับตัวครีมนะคะ ขนาดบรรจุ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะคะสำหรับตัว ยู วี ครีมนะคะ ขนาดบรรจุ ห้าสิบมิลลิลิตร ราคา หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เข้าใจง่ายแล้วก็จำง่ายมากๆนะคะสำหรับจุดขายตอนนี้แทบจะทุกที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตไฮเปอร์มาร์ทอะไรมีหมดนะคะ สามารถหาซื้อได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันค่ะว่าใช้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างค่ะ ตอนนี้พิมก็ได้ทำความสะอาดผิวหน้าและซับหน้าให้แห้งแล้วนะคะ พร้อมที่จะทำการทดสอบผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะมาลอง swatch นะคะ ทั้งสามตัวข้างๆกันเลยนะคะ เพื่อจะให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวนั้นมีลักษณะ texture เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มที่ตัวแรกนะคะ ตัวเซรั่มกันก่อนค่ะ เซรั่มเนี่ยจะมีลักษณะเป็นขวดหัวปั๊มนะคะ นี่อันนี้คือหนึ่งปั๊มนะคะ ปริมาณของเขาเลยนะสำหรับตัวครีมเนี่ยนะคะ จะมาในรูปแบบของกระปุกแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถึงจะใช้เป็น cotton bud ในการป้ายขึ้นมา อ่าวางไว้ข้างๆกันนะคะ และสำหรับตัวสุดท้ายนะคะ ตัวกันแดดก็จะมาในลักษณะของรูปแบบขวดปั๊มเช่นกันนะคะ พิมจะกดหนึ่งปั๊มของเขาเลยนะ เต็มๆนะคะ จะให้เห็นปริมาณด้วยเนาะ อ่านะคะ สังเกตทั้งสามตัวนะคะ ที่วางอยู่ข้างๆกันนะคะ คุณจะเห็นได้ว่าทั้งสามตัวจริงๆแล้วเนื้อของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นสูงทุกตัวแหละ แต่ว่าตัวที่มีลักษณะใสมากกว่าเพื่อนนะคะ จะเป็นตัวเซรั่มนะคะ ดูได้จากตอนนี้เนี่ยที่เขากำลังพยายามจะไหลลงนะ ตามแรงโน้มถ่วงนะคะ เดี๋ยวจะกวาดขึ้นมานิดนึงนะคะ แล้วก็ ป้ายให้ได้เห็นเนื้อนิดนึงนะคะว่าหลังจากที่เราป้ายลงไปบนผิวแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดสังเกตใกล้ๆเนี่ย คุณจะเห็นว่าเขามีประกายมุก อยู่ในเนื้อของเขาด้วยนะคะ แปลว่าเวลาหลังจากที่ลงไปบนผิวของเราแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะมีประกายมุกเบาๆอยู่บนหน้าของเราเหมือนกันนะคะ ออกแนววิ้งวิ้งนิดนึงนะคะสำหรับตัวที่สองนะคะ ตัวครีมนะคะ เนื้อแน่นมากนะคะ เนื้อแน่นมาก มีความเข้มข้นสูงมาก นี่นะคะ ไปเห็นข้างบนนี้เลย เห็นไหมนี่นะคะ แต่คุณลองสังเกตดูว่าถึงแม้จะมีความเข้มข้นสูงเนี่ยนะคะ แต่เมื่อเกลี่ยกระจายลงมาบนผิวแล้วเนี่ยนะคะ กระจายและซึมไปได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวไม่มันด้วยอ๋อ อันนี้ถือว่าเก่งมากๆนะคะสำหรับครีมตัวนี้นะคะ แล้วก็สำหรับตัวสุดท้ายนะคะ คือครีมกันแดดนะคะ สังเกตได้ว่าหนึ่งปั๊มของเขาปริมาณจะเยอะกว่าตัวอื่นนะคะ แต่เป็นเพราะว่าปริมาณของการใช้ตัวครีมกันแดดเนี่ยนะคะ ปกติแล้วเนี่ยเราต้องใช้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วตามปริมาณที่แพทย์ผิวหนังแนะนำนะคะ เพราะนั้นปริมาณที่เขากำหนดมาสำหรับหนึ่งปั๊มสำหรับการใช้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งใบหน้าเนี่ยนะคะ ถือว่ากำลังพอดีนะคะสำหรับเนื้อนะคะ จะเป็นเนื้อครีมข้นและขุ่น นะครีมข้นและขุ่น เยอะมากเลยหนึ่งปั๊มนะคะแต่เวลาลงที่บนผิวหน้าแล้วก็ถือว่ากำลังพอดีนะคะ ให้ดูนี้นิดนึง เปรียบเทียบกันกับตัวครีมนะคะก็จะสังเกตได้ว่าตัวครีมเนี่ยพอซึมไปแล้วเนี่ยนะคะอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาก็จะ ลงผิวไปซึมหายไปกระจายหายไปนะคะแต่ตัวที่เป็นกันแดดเนี่ยจะมีเนื้อที่เข้มข้นมากกว่านะคะเอาล่ะตอนนี้เราก็มาทดสอบลงบนใบหน้ากันนะคะโดยที่ขั้นตอนแรกแน่นอนนะคะต้องเริ่มกันที่ตัวเซรั่มก่อนนะคะเซรั่มเนี่ยนะคะคุณสามารถที่จะใช้เพียงหนึ่งปั๊มก็เพียงพอแล้วสำหรับหนึ่งใบหน้านะคะแต่ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะลงที่ลำคอหรือตรงช่วงเนินอกด้วยเนี่ยสามารถจะเพิ่มปริมาณตามความพึงพอใจได้เลยนะคะ ผมพิมพ์นะคะหนึ่งปั๊ม ซึมเร็วมากเกลี่ยง่ายมาก ลื่นไปกับผิวเลยทีเดียวนะคะตัวนี้ อ่าให้ดูนิดหนึ่ง แบบเร็วๆนะคะ สังเกต ดูผิว นี่คือผิวที่ผ่านการล้างหน้ามาแล้วนะคะไม่มีการลงโทนเนอร์ไม่มีการลงโลชั่นอะไรก่อนทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นตอนก่อนลงเนี่ยผิวจะแห้งตึงพอสมควรนะคะแต่ตอนนี้หลังจากที่ลงเฉพาะตัวเซรั่มอย่างเดียวแล้วเนี่ยนะคะผิวสามารถจะขยับ เพราะว่ามีความชุ่มชื่นได้นะคะ เกตนะแล้วก็ไม่มีความมันนะคะยังไม่ค่อยมีชีนอะไรมากเท่าไหร่นะคะเพราะว่าลงไปเพียงชั้นเดียวหนึ่งปั๊มนะคะซึ่งเป็นปริมาณที่เพียงพอสำหรับที่จะลงไปบำรุงผิวในชั้นลึกนะคะสำหรับขั้นตอนที่สองแน่นอนนะคะจะต้องเป็นการบำรุงโดยใช้มอยเจอไรเซอร์นะคะหรือว่าตัวครีมของเขานะคะสำหรับปริมาณที่คุณจะใช้เนี่ยนะคะก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวความต้องการของผิวแล้วก็สภาพอากาศในช่วงเวลานั้นๆที่คุณใช้นะคะเพราะนั้นอาจจะลองค่อยๆกำหนดปริมาณดูในแต่ละวันในการใช้แต่ละครั้งนะคะว่าคุณต้องการใช้มากน้อยแค่ไหนอาจจะเริ่มที่น้อยๆก่อนหลังจากนั้นคุณค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ จะได้รู้สึกสบายผิวมากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้สำหรับของพิมพ์วิธีการใช้ก็ง่ายมากค่ะแต้มห้าจุดนะคะหลังจากนั้นก็เกลี่ยได้เลยนะคะอยากจะสังเกตหนึ่งว่าเกลี่ยปุ๊บซึมไปกับผิวอย่างรวดเร็วนะคะไม่ได้ต้องนวดอะไรมากมาย แค่เกลี่ยให้ทั่วบริเวณนะคะให้เข้าไปตรงทุกจุดที่ตรงต้องการ เท่านี้เองนะคะนี่พิมพ์เพียงแค่เกลี่ยเท่านั้นนะนี่คือเริ่มซึม เห็นไหมแทบจะหมดแล้วและผิวที่หน้าผากเนี่ยก็ดูรีแลกซ์ขึ้นทันทีนะคะเพราะปกติแล้วเนี่ยพิมเป็นคนที่ผิวตรงช่วงหน้าผากเนี่ยจะเป็นช่วงที่มีริ้วรอยเล็กๆเริ่มมาแล้วนะคะสำหรับส่วนอื่นก็สามารถที่จะใช้มือค่อยๆเกลี่ย ได้เลย พิมเองสามารถที่จะใช้ครีมตัวนี้เนี่ยทารอบดวงตาได้ด้วยเลยนะคะเพราะว่าครีมตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเรื่องริ้วรอยล่องลึกนะคะเพราะนั้นตรงช่วงใต้ตาใครที่เริ่มมีริ้วรอยต่างๆเหล่านั้นนะคะครีมตัวนี้จะไปช่วยทำให้ผิวของคุณฟูขึ้น ซึมไปอย่างรวดเร็วนะคะนี่คือหมดแล้ว <laughs> ซึมเรียบร้อยนะคะมาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ทาตัวนี้นะคะ นี่คือผิวหลังจากที่ลงเซรั่มแล้วก็มอยเจอไรเซอร์แล้วนะคะสังเกตได้ว่าผิวจะดูฉ่ำกว่าตอนลงแค่เซรั่มเพียงอย่างเดียวนะคะแล้วผิวเนี่ยจะเริ่มมี sheen นะคะคือจะเริ่มมีเงา เงาเงาแบบนี้นะคะของความชุ่มชื่นที่ขึ้นมาให้เห็นบนผิว นะยืดหยุ่นมากนะตอนนี้นะคะยืดหยุ่นมากแล้วก็พวกรูขุมขนอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ ถือว่าแทบจะมองไม่เห็นเลยนะคะคือเนียนมากๆเนียนทีเดียว เอาละนะคะสำหรับตัวที่สามนะคะก็มาถึงขั้นตอนการลงกันแดดเป็นผลิตภัณฑ์สามตัวที่คุณไม่ได้ต้องทิ้งเวลามากมายนะคะเซรั่มเสร็จนะคะถูถูถูทาทาทาเสร็จหลังจากนั้นก็ตามด้วยมอยเจอไรเซอร์แล้วก็สามารถลงกันแดดตามได้เลยนะคะไม่ได้ต้องแบบมายืนพัดหรือรอเวลาอะไรแบบนี้นะคะสำหรับกันแดดก็แน่นอนนะคะหนึ่งปั๊มนะคะเป็นปริมาณที่เขากำหนดมาเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเหมาะสำหรับผิวหน้าหนึ่งผิว วิธีทากันแดดพิมนะคะก็ง่ายมากเลยพิมใช้วิธี ทาให้ทั่วใบหน้าก่อนนะคะโดยที่ยังไม่เกลี่ยนะคะจะได้สังเกตเห็นได้นะคะว่าตรงไหนบ้างที่เราทาไปแล้วตรงไหนบ้างที่เรายังพลาดไปปีกจมูกทาหรือยังใต้ตานะคะขมับแก้มคางเหนือริมฝีปากนะคะถ้าเกิดดูเช็คแล้วครบแล้วคราวนี้เราค่อยเกลี่ยนะคะ สำหรับตัวกันแดดเนี่ยนะคะไม่ใช่กันแดดเพียวๆซะทีเดียวนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ของเซตนี้ของโอเลเพราะว่าเขาเป็นกันแดดที่มีส่วนผสมสำคัญหลายตัวนะคะที่ช่วยเรื่องริ้วรอยร่องลึกด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณลงกันแดดแล้วทำไมคุณรู้สึกเหมือนกับเอ๊ะมันเหมือนครีมบำรุงไปในตัวด้วยเลยเนาะอะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะเพราะเขามีคุณสมบัติแบบนั้นที่ดีไซน์มาแล้วออกแบบมาแล้วนะคะ เอาละค่ะเรามาดูสภาพผิวนะคะหลังจากที่ลงทั้งสามขั้นตอนเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่ลงสามขั้นตอนเรียบร้อยนะคะสังเกตเลยว่าตอนนี้ผิวชุ่มฉ่ำมากนะคะใครที่เป็นคนผิวแห้งมากๆคุณจะรู้เลยว่าสภาพลักษณะแบบนี้คือเป็นอะไรที่คุณต้องการนะคะคุณไม่ต้องการให้คุณผิวของคุณเนี่ยมันแห้งมากจนเกินไปนะเพราะว่าการที่ผิวแห้งมากจนเกินไปนะคะริ้วรอยก็มานะพิมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์เซตนี้นะคะสำหรับสาวๆที่อยู่ในช่วงอายุ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า เนี่ยถึงวัยที่เราให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยต่างๆนะคะแล้วก็ความไม่สม่ำเสมอของสีผิวเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์เซตนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาออกแบบมามีส่วนผสมที่สำคัญที่ช่วยในเรื่องเหล่านี้โดยเฉพาะนะคะจึงทำให้เกิดความชุ่มชื่นอย่างมากบนผิวนะคะแต่ว่าหลังจากที่พิมได้ทำการทดสอบแล้วนะคะโดยการใช้ผลิตภัณฑ์สามตัวนี้ติดกันแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังจากนี้เนี่ยอาจจะทิ้งเวลาสักแป๊บนึงแต่งตัวหรืออะไรแบบนี้ แล้วกลับมานะคะแล้วเริ่มแต่งหน้านะคะ อาจจะใช้เพียงแค่แป้งฝุ่นก็ได้นะคะ เพราะว่าพักหลังนี้พิมก็ใช้แค่แป้งฝุ่นเท่านั้น เพียงแค่ใช้แป้งฝุ่นเซตนะคะ สามารถที่จะอยู่ได้เลยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวนี้เนี่ยไม่ได้มีความมันออกมานะคะทำให้แค่เพียงแป้งฝุ่นนะคะ ก็สามารถที่จะเอาอยู่ได้แล้วนะคะ เอาละค่ะก็ถือว่าเป็นการทดสอบการใช้ที่รวดเร็วนะคะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ง่ายเข้าใจง่ายไม่ได้ต้องมีเทคนิคการทาอะไรมากมายเป็นพิเศษนะคะสำหรับท่านไหนที่อยากจะลองนะคะ ก็ลองหาดูที่จุดขายใกล้บ้านท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะพิมต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่กรุณาติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะ แล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ